สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเหน่งนำเที่ยวนะครับ วันนี้วันอาทิตย์ที่ 30 มิถุนายน 2567 นะครับ เวลาประมาณบ่าย 2นะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่วัดหลวงพี่แซมนะครับ อำเภอ พนัสนิคม จังหวัด ชลบุรีนะครับ วัดหลวงพี่แซมที่ผมยังไม่เคย มาเที่ยวมาทำบุญนะครับ เดี๋ยวเราไปดู บรรยากาศข้างในกันนะครับ นี้เป็นด้านในนะครับ ในองค์หลวงพ่อสวยมาก คนมาทำบุญค่อนข้างจะเยอะนะครับ อาจจะเป็นวันนี้เป็นวันอาทิตย์ด้วยก็ได้นะครับ คนก็เลยมาทำบุญค่อนข้างจะเยอะ นี้เป็น ด้านใน เดี๋ยวผมจะแพนกล้องให้ดูนะรอบๆ อันนี้เรามาถ่ายคลิปก่อนครับ ยังไม่ได้ทำบุญนะ ด้านหน้าจะเป็น องค์หลวงพ่อฤาษีลิงดำนะครับ บรรยากาศนะครับ มุมนี้ผมจะถ่ายองค์หลวงพ่อที่ ใกล้ๆชัดๆนะครับ เข้าไปใกล้ๆแล้วครับ อันนี้เป็น หลวงพ่อโตนะครับ เป็นองค์หลวงพ่อ เต็มๆนะครับ หลังจากที่ผม กราบไหว้เสร็จครับ คนมาทำบุญค่อนข้างจะเยอะนะครับ เป็นวันอาทิตย์อย่างที่บอกนะครับ เราไปจุดอื่นนะครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเหน่งนำเที่ยวนะครับ วันนี้วันอาทิตย์ที่ 30 มิถุนายน 2567 เวลาประมาณ บ่าย 2:20 นะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่วัดหลวงพี่แซม อำเภอพนัสนิคมจังหวัดชลบุรีนะครับ หลังจากที่เรากราบไหว้ขอพร ด้านในเสร็จนะครับ เราก็จะมาเที่ยวที่ทางเข้า ถ้ำลอดพระมหาจักรพรรดินะครับ ข้างในค่อนข้างจะเย็นครับ นี้ที่เขา ห้ามทำเสียงดัง เป็น ปู่โสมเฝ้าทรัพย์นะครับ นี่จะเป็น ชุดให้บูชานะครับ ชุดละ 99 บาท ฝั่งด้านในก็จะมี หลายจุดนะครับ อันนี้จะเป็น พญามัจจุราช นี้เป็นคาถา บูชาพญามัจจุราช นี้จะเป็น องค์พระพิฆเนศนะครับ อันนี้จะเป็น พญาอนันตนาคราชนะครับ มี คาถา บูชาคำบูชาพญา อนันตนาคราชนะครับ เดี๋ยวผมแผนกล้องให้ดูรอบๆนะครับ ตรงนี้ก็จะมี ชุด เครื่องบูชานะครับ เป็นแก้ว แล้วก็ ชุดพญานาคนะครับ เป็นบรรยากาศด้านในนะครับ เดี๋ยวผมจะแพนกล้องให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับ ตรงองค์พญา อนันตนาคราชเนี่ยก็จะมี ไฟจะเปลี่ยนสีไปเรื่อยนะครับ ก็สวยงามไปอีกแบบหนึงนะครับ เดี๋ยวผมจะแพนกล้องให้ดูนะครับ รอบๆนะครับ
สำหรับภายในถ้ำลอดพระมหาจักรพรรดิเราใช้ลูกแก้วหรือพานบายศรีขอพรแทนดอกไม้ธูปเทียน ลูกแก้วลูกเล็กแล้วแต่ทำบุญหยิบได้ครั้งละหนึ่งลูก ส่วนลูกแก้วลูกใหญ่พร้อมพานบายศรีชุดละ99มาด้วยกันใช้ชุดเดียวกันได้เลยค่ะ คุณโยมนำลูกแก้วหรือพานบายศรีไปที่บ่อน้ำนะลูกตั้งจิตอธิษฐานตรงป้ายพระคาถาที่อยู่หน้าบ่อ เรียบร้อยแล้วค่อยๆหย่อนลูกแก้วลงในน้ำและนำพานบายศรีคืนเจ้าหน้าที่ ถ้าหากท่านใดอยากจะ อยู่ร่วมอธิษฐานนะคะ ประมาณ 5 นาทีแม่ชีนำกล่าวให้นะลูกถ้าไม่รอก็อธิษฐานเอง ได้เลยตรงป้ายพระคาถาห้าบอกค่ะ
ตรงนี้นะครับผมว่าเป็นไฮไลท์นะครับของถ้ำ ก็คือตรงพญานาคราชนะครับ ที่ จะมีไฟเปลี่ยนสีให้นะครับเป็นระยะนะครับ ผมรู้สึกว่าจะค่อนข้างจะสวยงามนะครับ ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะเอาไปถ่ายข้างนอกกันนะครับ ไปดูวิวตรงอื่นต่อไปนะครับ โอเคนะครับผมครับสวัสดีครับ ด้านนอกนะครับก็จะมี ช้างตัวใหญ่นะครับ เดี๋ยวเราจะไปดู อาสมหลวงปู่สวงนะครับ นี่เป็นองค์เจ้าแม่กวนอิมนะครับ นี่เป็นเขตสบายใจ มีถอดรองเท้าด้วยนะครับ นี่จะเป็นองค์ พญานาคนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ อย่าโยนอย่างนั้น
อันนี้เป็นอาสมหลวงปู่สวงนะครับ หลวงปู่สวงนี่ก็จะเป็นพระดังที่จังหวัดศรีสะเกษนะครับ สวง ก็มาทำบุญค่อนข้างจะเยอะนะครับ อย่างที่บอกไปวันนี้เป็นวันอาทิตย์นะครับ ร่มรื่นดีนะครับ ตรงจุดนี้ ฝั่งนี้เป็นด้านหน้านะครับ ของพระอุโบสถนะครับ ที่เป็นหลวงพ่ออยู่ด้านในนะครับ ก่อสร้างยังไม่เสร็จนะครับ อันนี้ฝนตกนะครับ วันนี้น้ำท่วมไม่รู้ว่า วางแผนการระบายยังไงนะครับ อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจ ผมรู้สึกว่ามันทำเตี้ยไปนิดนึงนะครับ ตรงนี้ เอาบรรยากาศมาให้ชมนะครับ วัดก็มีการก่อสร้างเรื่อยๆนะครับ ยังไม่เสร็จ วัดหลวงพี่แซม อำเภอพนัสนิคม จังหวัดชลบุรีนะครับ วันนี้ฝนตกนะครับ ท้องฟ้าครึ้มๆ มีตกปรอยๆนะครับ